สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับสิกายผมชอบสอบผู้คุยโดยจาที่เกี่ยวข้องกับสื่อไม่หนังครับเป็นคนที่พูดคุยแบบตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมเด็กดีเคลียครับมันยิวกับรายการที่มีชื่อว่าดูไม่บอกต่อนั่นเองครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวเมะนะครับก็ได้ว่าเป็นหนึ่งรายการเราช่องเราที่มาในเว็บไซต์ผมได้จะไม่สนแฟนคลับทั้งสิ้นนะครับผมพยายามให้การรีวิวนั้นเข้าใจแต่ละคนมากที่สุดไปไปได้ครับทั้งคนที่ดูแล้วแล้วก็ยังไม่ดูนะครับผมอาจจะมีคำพูดขยะคายที่เกินเลยบ้างนะครับต้องการขออภัยด้วยกันนะปวงว่าจากเป็นสไตล์ของช่องผมนะที่มันจะรีวิวแบบแรงๆบ้างตรงๆบ้างฉะนั้นการรีวิวผมโดยการฟังรีวิวเลยของของคนอื่นอะไรตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมได้นะครับโอเคครับมาชอบเลยกดไลค์ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการช่วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามกันครับผมขอฝากช่วยน้องของการด้วยนะครับขอบคุณมากนะถ้าคุณอยากสนับสนุนผมนะครับมีอะไรต่างก็มีโดเนทอยู่ข้างล่างนะครับโอเคครับมันอยู่กับการรีวิวเรื่องเก่านะครับผมเช่นเดิมนะก็เป็นการรีวิวเรื่องเก่านะตอนนี้นะครับก็นับเป็นเรื่องที่หกนะครับเรื่องที่หกนะครับเป็นอนิเมะรีวิวนะครับเป็นอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับแนว comedy slice นะครับโรแมนติกครับแนวร้านอาหารร้านคาเฟ่จากเป็นภาคต่อเมื่อของ part ที่แล้วเองครับผมเป็นอนิเมะจากเรื่องราวของพระเอกเรานะครับผมที่อยู่ดีก็โดนรุ่นพี่นะครับที่ตัวเล็กกับประถมนะเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยแต่ว่าความที่ตัวของพระเอกเราชอบตัวของตัวละครเล็กๆเนี่ยทำให้ตัวของพระเอกเราตัดสินใจทำงานที่ที่นี่นะครับเลยไปเจอต้นร้านบุญนะครับก็เราไปว่าเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องนะครับที่เรียกว่าเป็นซีรีส์แนว slice of life ระดับตำนานที่ใครหลายคนคิดถึงแล้วน่าหยิบมาพูดถึงกันเหลือเกินนะครับโอเคก็ไม่เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Working นะครับหรือชื่อไทย Working ปิ้งรักสาวนักเสิร์ฟภาคสองครับโอเค เอาละภาคที่สองแล้วนะนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะครับโอเคกันนำครับในซีซั่นสี่ สองพันสิบเอ็ดนะครับทุกวันนี้นะครับหลังจากสองพันยี่สิบสี่ไปทุกวันนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมดสิบสามปีนะครับ Working สาวภาคเสิร์ฟภาคเสิร์ฟภาคสองนะครับผ่านไปทั้งหมดสิบเอ็ดปีและสิบสามปีนะครับในปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยถ้าเราพูดถึงผลงานในปีสองพันสิบเอ็ดนะว่าปีหนึ่งที่ดีมากเลยนะปีหนึ่งที่แบบดีมากปีหนึ่งที่เรียกว่า เราเป็นอนิเมะที่ เรียกได้ว่าแบบระดับตำนานอยู่ในปีสองพันสิบเอ็ดเยอะเต็มไปหมดเลยแต่เราพูดถึงผลงานในปีซีซั่นสี่ สองพันสิบเอ็ดเนี่ยถ้าเราพูดถึงผลงานในซีซั่นเดียวกันที่ตัว Working ภาคสองอยู่ก็จะมีตัวของเอ่อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Hunter เนาะมารุมานานะเกมล่าท้าอนาคตนะครับ Fate Zero โชโลกอะไรเพื่อนกิดี้ครับหรือว่าคาร์ลัมชันนะครับบาคุมังไปโซกตูนภาคสองเจฮะกอลัมเชียเธอชานาทีไฟนอลเคียวไคเซนโจโนโฮเลซันครับเพอร์เซนาสี่คิมาโตโบคุนะครับผมอันโกนะครับลาดเอเซนแฟมเดอะซิลเวอร์วิงนะครับผมทามโมมาระอิโตโตสะครับผมโมเบลสุกดัมเอทนะครับพิมพ์รักหัวใจใส่รักสองครับตามนั้นแหละก็นับว่าเป็นหนึ่งซีซั่นที่เรียกว่ามีผลงานน่าสนใจน่าติดตามนะก็ต้องรู้ว่าในปีนี้นะครับ Working ปีรักษาเสือจะเป็นซีซั่นที่ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูกันนะครับโอเค สำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถือสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับก็อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในอดีตเรื่องนี้ไม่ได้ทำภาคไทยเพราะจากว่าภาคไทยของ Working มีแค่ซีซั่นเดียวนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมก็ถ้าเราพูดกันเรื่องนี้เราสามารถดูได้ที่ไหนบ้างเรื่องนี้ต้องน่าเสียดายครับที่เรื่องนี้ไม่ได้มีลิขสิทธิ์ไทยที่จริงมันก็มีในบีวีแหละก็คือตัวของ World Working และในอดีต Working ก็เคยมีแต่ว่าลิขสิทธิ์น่าจะเอาออกไปแล้วนะครับก็น่าเสียดายนิดนึงอันนี้น่าเสียดายจริงนะครับที่ลิขสิทธิ์ออกไปแล้วเนาะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับคุณสามารถดูแบบที่ไหนแบบถือสิทธิ์ผมก็ใจดีสำหรับคนที่ดูเถื่อนนะแต่ว่าสักวันหนึ่งคุณจะดูแบบถือสิทธิ์ก็เอาเข้ามาได้นะส่วนปัจจุบันก็มีแค่ World Working นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับถ้าคุณอยากดูลิขสิทธิ์จริงสามารถดูได้ Crunchyroll นะครับต้องมดดูนะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมก็อาจจะต้องจำเป็นต้องดูเถื่อนสำหรับบางคนที่ไม่ได้เก่งเรื่องภาษาขนาดเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมก็งูปลาได้ฉะนั้นเรื่องนี้ก็แนะนำว่าถ้าคุณอยากดูแบบถือสิทธิ์ก็รอกันก่อนไปนะครับผมแล้วตอนนี้ก็มีแค่ Working แต่ถ้าคุณแบบรีบร้อนคุณสามารถดูแบบสามารถดูภาษาอังกฤษได้ก็ Crunchyroll มีนะครับโอเคครับเราพูดถึงความคาดหวังซีรีส์ Working ภาคแรกนะครับ Working ภาคแรกนะครับเป็นซีรีส์เรื่องราวก็ภาคสองเนี่ยความคาดหวังของผมเนี่ยต้องพูดกันว่าในภาคแรกอะเป็นซีรีส์เรื่องราวที่เรียกว่าการเสนอเรื่องราวของมันมันมีเสน่ห์น่าติดตามมากเช่นด้านที่อ่า character ตัวละครที่มีเสน่ห์บรรยากาศของการแบบแนวคาเฟ่อะไรต่างๆนะว่ามีความน่าสนใจดีแต่สำหรับมองว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะจากการปูจุดเริ่มต้นของเรื่องราวหลายอย่างเช่นความโรแมนติกหรือการปูตัวละครที่มันต้องมีการยิงมุกหรือการขยายความมากกว่านี้ชั้นในภาคที่สองก็ต้องมีการนำเสนอที่รู้สึกว่าผมรู้สึกชอบมากกว่านี้นะครับประมาณนี้นะเอาล่ะสุดท้ายทำของตัวของ Working ภาคสองครับเหมือนเดิมครับ เอ วัน Picture ก่อนที่ตัวของ เอ วัน Picture จะทำ เอส โอ เนี่ยตัวของ Working นะว่าเป็นผลงานชูโรงที่สุดในตอนนั้นนะครับผมก็เดาว่าก็เรื่องผลงานแล้วเราพูดในซีซั่นที่แล้วนะว่าเป็นอะไรที่คุณภาพจริงนะจากผลงาน Working ภาคแรกนะครับฉะนั้นเราดูว่าเรื่องนี้จะเป็นงานภาพที่พัฒนาขึ้นมีการเสนอที่ดีมากขึ้นเลยตามแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเหมือนเดิมแหละแล้วมันก็ยังดีเหมือนเดิมฉะนั้นเราดูกันว่า เอ วัน จะทำงานภาพเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับโอเคผู้กำกับคนบทนะครับผมผมแปลกใจเหมือนกันนะว่าที่ตัวของผู้กำกับเนี่ยเอ่อเปลี่ยนคนนะครับผมคนเขียนบทรู้สึกจะเปลี่ยนได้ใช่ไหมอ่าคนเขียนบทไม่เปลี่ยนนะครับคนเขียนบทก็เปลี่ยนเปลี่ยนคู่เลยนะครับจากภาคแรกไม่มานะภาคสองนะครับผู้กำกับเปลี่ยนเป็นโอซากะอาซึชินะครับจากซีรีส์มอตโตเทอร์ลูดักเน็ตแล้วก็ดักเน็ตสองนะครับ Working ไปแล้วสอนเสิร์ฟสองแบดดีมนะครับชัดลงไหลสอนร้อยไม่หมดนะครับตามนั้นในผลงานสดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะคนเขียนบทเป็นคนเบโยชิอากาศไทยดะครับเอเฟเลงานเยี่ยงงานโซจนโนกากอนนะครับผมอโศใช้สุสนิก Working สอง สามแล้วก็เว็บนะครับไฮสคูล ดี เอ็กซ์ ดี นะครับภาคแรกนะสอนโมโนโวฮารักนะครับเพลงละสนใจคิมิจังวากาตาลีไนนะครับผมโครานาฮิตันนะครับเจ็ดอัศวินนะครับเจ็ดบาปค่าเก้าผ่านในชีวิตเพื่อพิชิตเกมมานะนะครับอาหารเลนสร้างฮอลลีมิยะแล้วก็ผลงานสุดครับครับคือ สองจุดห้า มิติเลลิสาครับโอเค ก็รอดูแล้วกันนะผู้กำกับคนบทจะมีกลิ่นในการกำกับออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันเนื่องจากว่าเราต้องพูดถึงเรื่องผลงานเนี่ยก็รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยในการการกำกับ Working เนี่ยเรียกว่ามีผลงานที่ก่อนที่จะทำ Working ก่อนก็จะมีตัวของผลงานเช่นมอนโตเทอร์บลูหรือตัวของคนเขียนบทก็จะมีตัวของเสือชัยสุนทรีโยเชียงางกากอยเฟลีอะไรเนี่ยนะว่า เป็นโซที่เรียกได้ว่าผู้กำกับคนที่บอกมีเกินประสบการณ์มากพอแต่ต้องดูว่าคุณภาพงานเขาสามารถก้าวกออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเค Working ภาคสองรอดูกันว่าจะมีการพัฒนาขึ้นการยิงมุกการเสนอตัวละครที่เราทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนี่ก็รอดูกันนะครับโอเคแล้วไม่เสียครับเราพูดถึงความรู้สึกจากผู้ชมครับพูดคุยแบบ spoil เนื้อหานะระเบิดเนื้อหาไปแล้วกล่าวขอไปนะการรับปองว่าจากบางทีต้องพูดคุยเนื้อหาเพื่อให้คุณดูเข้าใจบริบทของมันนะครับโอเคครับเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์ Working ปิ๊กรักสาวเสิร์ฟภาคที่สามเอ้ยภาคที่สองนะครับภาคสามเจเลยโอเคครับผมก็เนื้อเรื่องย่อนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับก็คือเนื้อเรื่องของบทสุนัขนะครับที่จริงก็จะแบ่งเป็นบทแมวอย่างเช่นของบอย Working นะครับแต่ว่าบทสุนัขจะเป็นบทหลักนะครับที่มีกันทั้งหมดสามภาคนะครับเรื่องย่อเกี่ยวข้องกับธนาชิโชตะนะครับผมหนุ่มแว่นนักเรียนมัธยมปลายชั้นปีหนึ่งนะครับได้ถูกชักชวนจากทานิชิมะเปปุระนะครับเด็กสาวรุ่นพี่โตเล็กแสนน่ารักจากโรงเรียนเดียวกันให้เข้าทำงานพิเศษร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับด้วยความชื่นชอบนะครับปนข้างสิบชีวิตตัวเล็กทุกชิ้นบนโลกใบนี้ทำให้โชตะตัดสินใจรับปากเข้าทำงานกับรุ่นพี่ตัวเล็กแสนน่ารักคนนี้และเราครับจะเริ่มต้นของเรื่องราววนภายในร้านอาหารแห่งนี้นั่นเองครับผมนี่คือเรื่องราวของซีรีส์ Working ทั้งสามภาคเลยนะครับผมโอเคคะแนน เอ็ม เอ แอล อันนี้ได้ B list นะครับผมมีสะอึกเล็กน้อยขออภัยนะคะแนน เอ็ม เอ แอล อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีเลยนะครับผม เจ็ดจุดแปดหนึ่ง ครับดีมากเลยนะอันนี้ ดี บี ครับอยู่เกณฑ์ที่ดีเลยนะครับผม เจ็ดจุดห้าแปด ครับผมแล้วก็อันนี้ครับผม เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่าเกณฑ์คะแนนทั้งสามที่นะครับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเกณฑ์คะแนนทั้งสามที่ดีมากนะต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่นำเสนอออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันอะไรประมาณนี้นะครับโอเค Working ภาคนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม ตอนเป็นไงกันบ้างนะ คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องของคะแนนสูงเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยเพราะว่า ก็เนื่องจากว่าอันนี้มันคือในหนึ่งในผลงานของแนว comedy slice of life ระดับตำนานของวงการเนาะอายุนะตอนนี้ก็ Working ก็ประมาณ สิบสี่ ปี สิบห้า ปีแล้วอะคือแบบมันก็นะแล้วมันก็เป็นซีรีส์แนวบริหารแนวร้านอาหารแนว comedy เกี่ยวกับร้านอาหารและคาเฟ่ต่างๆที่เรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับอนิเมะแนวอ่า slice of life หลังจากนี้เช่นตัวของเราน้องกระต่ายหรือแม้ทั้งตัวของบังเอิร์ธที่เราเคยเห็นกันแล้วก็แนวคาเฟ่อะไรต่างๆที่เราเจ้าคุ้นหูคุ้นตาดีแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นในวงการเมะเนี่ยแนวคาเฟ่ที่เป็นจริงจังแนว comedy เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นนอกจากว่าถ้าแบบ คุณจะนำเสนอออกมาให้แบบดีน่าสนใจจริงมันค่อนข้างทำยากทำทำยากเพราะจากว่ามันเป็นแนวที่คอนเซปต์เรื่องราวมันวนอยู่กับร้านอาหารร้านคาเฟ่แค่นั้นเลยมันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรขนาดนั้นอาจจะเรื่องราวการหยอกความโรแมนติกความน่ารักหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าจุดประสงค์ของการซีรีส์แนวการเดินเรื่องวันนี้คือการเป็นซีรีส์โปรโมทร้านอาหารหรือโปรโมทร้านคาเฟ่หรือเป็นซีรีส์ที่สร้างแนวของมันเป็นงานแนวอาหารร้านคาเฟ่อะไรนี้ฉันอะคอนเซปต์เรื่องราวอะไรต่างมันจะไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นเขาเลยทำให้แบบแนว slice of life ยุคใหม่เลยไม่ได้เป็นแนวที่มันอยู่แค่สถานที่สถานที่เดียวละแล้วอาจจะมีบางเรื่องที่มันเจ๋งจริงนะครับแบบเออกูสามารถอยู่ได้ประมาณสถานที่สองที่เดียวแล้วมันสามารถทำได้ดีจริงซึ่งวงการอนิเมะก็มีอยู่หลายเรื่องอยู่ตามนั้นนะครับซึ่ง Working ก็คือหนึ่งในตัวอย่างชัดเจนว่าการนำเสนอแนวร้านอะไรต่างที่มันโฟกัสแค่ตรงนี้อย่างเดียวมันค่อนข้างที่จะทำยากแล้ว Working ถือว่าตีตลาดของตัวเองได้ดีเพราะสิ่งที่ตัว Working ทำได้ดีมากก็คือด้านของการดีไซน์ตัวละครหรือเอกลักษณ์ตัวละครที่ มันทำให้เรารู้สึกอินกับเรื่องราวของเขาหรืออินกับการพัฒนาการด้านบางอย่างตัวละครหรือเราอินกับเสน่ห์ตัวละครเช่นแบบตัวของโชตะเปปุระที่เป็นน้องตัวเล็กใช่ไหมมามิฮิรุน้องกูผู้ชายจุนผมเหลืองอย่างเงี้ยฮิโรฮามิอย่างเงี้ยใจแบบปริศนาโยจิโยเคียวโกะอาอีเฮนโกะเนี่ยก็จะมีตัวของแบบแก๊งของครอบครัวของโชตะด้วยอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เราเห็นว่าเออการเสน่ห์ตัวละครหรือการสื่อสารตัวละครในเราตรงมันก็สามารถให้เราเห็นว่ามันมีเสน่ห์จนผมรู้สึกว่าผมอยากแบบหลงรักตัวละครพวกนี้และหลงรักเอกลักษณ์ของพวกเขาได้ออกมาดีจริงคือจริงๆแล้วซีรีส์ Working เป็นซีรีส์ที่เอาจริงๆทุกวันนี้ก็ไม่มีใครพูดถึงหรอกแต่ว่าถ้าเราพูดถึงคนดูในยุคผมนี่ต้องบอกว่ายุคที่เคยดู Working จริงๆอายุก็ไม่เยอะได้สิบสามปีเองนะแต่มันก็แบบเออเราก็เห็นว่าถ้าเราจะพูดถึงอนิเมะแนวแบบคาเฟ่แนวร้านอาหารต่างคนส่วนใหญ่ที่เคยดูอนิเมะแนว Working คนส่วนใหญ่ที่เขาดูมาเขาจะยก Working เป็นอันดับต้นๆเพราะว่าการเสนอของมันมันเป็นเรื่องที่แบบตำนานและการเสนอของมันเรียกได้ว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับตามแล้วแหละแต่นี้ผมต้องบอกว่าคือด้วยความที่ยุคสมัยผ่านไปอ่ะในหลายๆด้านที่ผ่านมาต้องพูดว่า Working ถ้าเรามายกในผลงานยุคปัจจุบันอ่ะมันก็ต้องพูดว่าผลงานยุคปัจจุบันบางเรื่องอ่ะหรือยุคหลังๆจาก Working ต้องบอกเลยว่ามันมีบางเรื่องที่สามารถทำได้ดีกว่าและเสนอได้แบบดีกว่า Working อ่ะแน่นอนมันคนละแนวกับ Working แต่ว่า Working ก็ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเสนอที่ค่อนข้างโอเคแต่ถ้าเราพูดถึงผลงานเยอะหลังจากนี้จากสิบสามปีที่หลังจากนี้หรือจากที่ Working ตั้งแต่สองพันสิบห้าต้นมาต้องพูดว่าผลงานหลังจากเนี้ยมันมีเรื่องที่ทำได้ดีหรือการเสนอ Working หรือเรื่องการแบบคีเอการยิงมุกอะไรต่างที่มันสามารถทำได้ดี Working ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้คะแนนสูงแต่สำหรับผมมองว่าอาจจะเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยก็คือผมมองว่าซีนี้เป็นซีที่โอเคเข้ามาให้ดีแต่ว่ามันไม่สามารถไปได้ไกลขนาดนั้นนอกจากว่ามันเป็นแนว comedy slice ที่มันไม่ได้มีอะไรเลยมันมันแค่มีเรื่องของความเป็นแนวหยอดความโรแมนติกเฉยๆแต่เราไม่ได้เห็นการพัฒนาตัวละครทุกคนมากขนาดนั้นอ่ะเราเห็นว่าตัวละครทุกคนมีการยิงมุกกันนั้นซึ่งองค์ประกอบอย่างเงี้ยเล่าในยุคปัจจุบันผมว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันไม่มีกระแสครับมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่ามันไม่ได้มีคู่แข่งที่เยอะมากขนาดนั้นนะ Working เลยเป็นซีรีส์ที่มันโดดเด่นในแนวนำเสนอมากแล้วก็เป็นอนิเมะที่โตชูลงในอีกหนึ่งเรื่องของ เอ วัน ก่อนจะทำ เอ เอส โอ อีกอะไรแบบเนี้ยมันเลยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าถ้าเราเอาผลงาน Working มาทำใหม่ในยุคปัจจุบันมันไม่ได้แล้วมันก็จะกลายเป็นแนวธรรมดาไปแล้วอะไรแบบนี้นะแต่สิ่งที่ทำ Working ตามตอนที่ผมพูดไว้ก็คือด้านของเนื้อหามันที่เอกลักษณ์ตัวละครในการปูเรื่องหาและการยิงมุกต่างๆเราสอบผ่านเรารู้เลยว่าเอกลักษณ์แต่ละคนมันมีการยิงมุกหรือเอกลักษณ์ตัวละครของมันด้านยังไงบ้างแต่สิ่งที่ต่อให้ Working มันมีข้อเสียไว้ไกลกว่านี้อันนี้ผมยังไม่พูดถึงภาคสามพูดถึงภาคสองเพราะว่าภาคสองคอนเซ็ปต์เรื่องราวเราเสนอต่างมันแทบไม่ต่างจากภาคแรกเลยครับ มันไม่ต่างกันเลยเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องราวที่แบบว่าปูความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นเช่นตัวของพระเอกกับตัวมาฮิโร่หรือตัวของจุนกับตัวของแบบยาจิโร่อะไรนั้นแต่ด้านตัวละครอื่นผมไม่เห็นเรื่องราวการพัฒนาตัวละครที่มันมากกว่านี้นอกจากตัวละครที่มายิงมุกเฉยเป็นบุระผมไม่เห็นการพัฒนาตัวละครด้านความลับผมไม่เห็นเรื่องราวของการยิงมุกอะไรต่างที่มากกว่านี้ผมไม่ได้เห็นตัวตัวของฮิโรมิที่มีการด้านการเสนอเรื่องราวกว่านี้ผมไม่เห็นตัวเกียวโกะมีการพัฒนาตัวตัวละครมากกว่านี้ผมไม่เห็นเอาอีกมีการพัฒนาตัวละครนอกจากยิงมุกเป็นชาวเล่ร่อนเฮียเฮียโกะก็จะมีการแบบปูในเรื่องอะไรบางอย่างนิดหน่อยแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ในภาคเนี่ยถึงแม้ว่าตัวละครพวกนี้จะเป็นตัวละครที่การยิงมุกมันเดิมๆแต่ว่าภาคสองมันก็มาเสริมในการมีตัวละครใหม่โผล่มาเช่นตัวของอารุณะที่เป็นตัวของภรรยาตัวของอิซึมิเอ้ยใช่ใช่ป่ะมีตัวของฮิโกะอะตัวของโอตาฮิโกะอย่างเงี้ย มีตัวของมิซึกิกับตัวของโยฮิอิที่เป็นแบบอ่าแฝดทั้งคู่กันที่แบบว่ารู้จักตัวของแบบอ่าชื่ออะไรนะรู้จักตัวของเคียวโกะแบบเป็นคนที่แบบเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นน้องอะไรต่างเลยแม้กระทั่งตัวของยามาตะคิเอะที่มีความเกี่ยวข้องกับอาการตามหาน้องสาวหรือความแบบเป็นคนจีนคนหนึ่งอะไรตามมันจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าในภาคเนี้ยถึงแม้มันจะมีคอนเซปต์เลยเดิมแต่มันก็เอาตัวละครใหม่มาช่วยในการเสริมเรื่องราวอะไรพวกต่างๆมากขึ้นถึงแม้ตัวละครพวกนี้จะเป็นตัวละครที่มันโผล่มายิงมุกไม่ได้มีการพัฒนาการตัวละครมากมายแต่ว่าเราเห็นว่าตัวของ Working มันก็หยอดมุกหยอดอะไรบางอย่างเรื่องราวที่เราเห็นว่าอ่ะ Working มันมีการเสนอเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ยังมีอะไรที่น่าจับตามองที่ได้มากกว่านี้อะไรตามแต่มันก็ติดอยู่เดียวนี่ก็คือเนื้อเรื่องที่เราจะโฟกัสจริงเราโฟกัสได้แค่สองคู่แต่เรื่องราวตัวละครอื่นผมไม่เห็นเรื่องราวขนาดนั้นนอกจากตัวละครที่มันยิงมุกหรือการพัฒนาตัวละครด้านของคาเฟ่อะไรขนาดนั้นขนาดนั้นผมไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้นผมเห็นแค่เรื่องราวสองคู่แต่ที่เหลือผมแบบผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นเท่าไหร่ผมจะบอกว่าการดูสิบสามตอนมันเลยเป็นปัญหาของเมนะ comedy slice of life คือสิ่งที่เราอยากได้จากความใน comedy slice of life เนี่ยมันอยากได้มากกว่านี้อาจจะเป็นมุมมองผมต่อต่อยุคสมัยใหม่ก็ได้ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนดูที่ยุคเก่าก็ตามตามนั้นอาจจะเป็นมุมมองที่ผมมาเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยได้ก็คือแนว comedy slice of life อะในเกือบทุกเรื่องเลยที่ผ่านมาเลยมันมีปัญหาที่หลายด้านชัดเจนก็คือ มันไม่สามารถทำให้ดีได้ทุกตอน อย่างเช่นเคโบจิเวโรเคองมันเคยเป็นมาแล้วและมันก็แก้ไขไม่ได้ทั้งข้างเคองกับตัวโบจิมันแก้ไขได้แต่มันก็ไปเสริมเรื่องราวอื่นที่ทำให้ซีเนี่ยมันกลบข้อเสียตรงนี้แต่ Working มันไม่สามารถเอาได้เพราะคอนเซ็ปต์มันเดิมๆทุกอย่างเพียงแต่ว่ามีการพัฒนาด้านของความรัก มันเลยไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะแนว comedy เช่นแบบมังงะทำยีระยังแก้ไม่ได้เลยกับเรื่องเนี้ยอย่างเช่นแบบความการยิงมุกอะไรต่างมันไม่สามารถทำให้มันดีได้ไม่สามารถทำคงเส้นคงวาทุกตอนกราฟของตัวของซีรีส์ Working มันจะเป็นประมาณแบบ มันมันไม่ได้เชิงรถไฟเหาะนะเพราะด้านเรื่องมันจะเป็นการยิงมุกแบบเออเรื่องมีด้านของความรักแล้วก็กลับมาปักลงเหมือนเดิมแล้วก็ขึ้นบ้างแล้วก็ลงบ้างมันมีแค่นั้นอะกราฟมันมันมีแค่นั้นมันไม่มีอะไรที่แบบยิงไปได้สุดอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่เข้าใจอยู่มันเป็นการเรื่องราวช่วงภาคสามซึ่งภาคสามผมผมก็พูดความรู้สึกเลยว่ามันทำได้ดีแต่ผมจะไม่พูดถึง อี พี หน้าแต่ในภาคที่สองผมรู้สึกว่ามันคือเนื้อเรื่องที่มันต้องมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่เพียงแต่แบบหยุดจะอยู่จุดเดิมๆอ่ะเข้าใจใช่ไหมพอพอคุณมีอยู่จุดเดิมๆปุ๊บผมรู้สึกว่าการโฟกัสระหว่างตัวละครหลักที่มองเห็นอยู่ประมาณสองคนเนี่ยผมไม่ได้อินกับมันมากพอเพราะจากมันการปูเล็กน้อยเช่นแบบโตโชตะมาฮิรุด้านที่แบบว่ามาฮิรุแบบจะมีความรู้สึกด้านของการโกงผู้ชายมากขึ้นอะไรต่างอ่ามันน้อยขึ้นอะไรก็ตามหรือจุนกับโยจิโกะที่แบบการปูเล็กน้อยที่ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวความรักต่างผมรู้สึกจะอินกับทั้งคู่ก็ได้ก็จริงเราเห็นยังเรารู้ว่าเรื่องราวพวกเขาจะยังไงต่อแต่เรื่องราวตัวละครอื่นผมไม่ได้เห็นอย่างนั้นนอกจากเป็นการช่วยสนับสนุนเรื่องราวคู่พวกนี้ได้ดีขึ้น แต่ว่าผมความรู้สึกของผมคือถ้าผมจะอินกับเรื่องราวความรักของใครไม่สุดแน่นอนผมว่าชื่อใครหลายคนที่เคยดู Working น่าจะเป็นสิ่งเดียวกันก็คือตัวของจุนกับยาจิโร่ที่ผมรู้สึกว่ามันหยอดแบบผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างโอเคอยู่แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เห็นอะไรที่มันแบบด้านมากกว่านี้เราเข้าใจ character พวกเขาว่า character พวกเขามันสื่อมาอย่างทางไงแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเขาหยอดการเสนอของมันหยอดเรื่องราวอะไรมากกว่านี้ผมรู้สึกว่าผมจะอินกับองค์ประกอบมันที่ดีมากกว่านี้อันนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่น่าเสียดายกับองค์ประกอบ Working เดิมทั้งหมดนะครับก็ซีรีส์ Working สำหรับผมมองว่า คือต้องพูดก่อนว่าแนว comedy slow life อ่ะคือมันไม่มีอะไรเรื่องน่าพูดขนาดนั้นนอกจากว่ามันไม่หยอดมันไม่มีเรื่องราวขนาดนั้นกับแนววันนี้แล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะๆขนาดนั้นด้วยเหมือนกับ อี พี แรก อี พี แรกผมคิดในใจเลยว่าไอตอน Working ภาคแรกผมพูดเยอะๆไปหน่อยเพราะฉะนั้นผมจะเริ่มหน่อยด้วยกันสรุป Working ภาคสองเนี่ยเป็นซีรีส์ที่อย่าเล่าตรงว่ามันก็ยังมีอะไรเดิมๆเลยทุกอย่างแต่ความสนุกของการเล่าเรื่องมันมันยังดีเหมือนเดิมมันยังดีเหมือนเดิมยังโอเคเหมือนเดิมยังเป็นซีรีส์ที่โอเคข้อไหนดีแต่ข้อเสียมันมันคือไม่ต่างอะไรจากแนว comedy slow life คือมันไม่สามารถทำให้มันดีเลยการยิงมุกความน่ารักของคอมซันไลท์หรือความพอดีได้ทุกตอนมันมีตอนที่ทำน่าเบื่อและนำเสนอของมันก็เป็นนำเสนอที่ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรขนาดนั้นจากด้านความรักแต่ตัวละครอื่นผมไม่สึกอินกับเรื่องราวพวกเขานอกจากเป็นตัวละครยิงมุกขนาดนั้นมันเลยเป็นซีรีส์ที่มันก็เป็นแนวดูเพลินๆน่ารักน่ารักดูเพลินๆคือข้าวฝรั่งทั่วไปอันนั้นแต่เรื่องราววันที่คนปูมาเราเห็นมีความสนใจแต่เรายังไม่เรายังไม่เห็นด้านอื่นที่มันมีการพัฒนามากกว่านี้ครับตามนั้นเลยสำหรับผมมองว่าโอเคการความเป็นแนวเข้ามาแนว comedy slice ผมรู้สึกว่าซีรีส์ทำดีมากและตอบโจทย์กับอนิเมะแนวนี้ได้ดีแล้วแล้วก็เป็นอนิเมะที่ยอมรับตรงเลยว่าแนวอันเนี้ยแนว working เนี่ยที่เป็นแนวแบบทำบริหารร้านอาหารเนี่ยอยู่กับร้านอาหารเดียวอยู่กับซีเซนเดียวเนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่มันแบบอยู่กับสถานที่เดียวมันเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบเล่าได้ยากแต่ working สอบผ่านในการเสนอที่เรารู้สึกว่า แนวอย่างเงี้ย ถ้าแบบไม่ใช่ working อ่ะมึงทำได้ยากมากจริงตามนั้นครับประมาณนี้นะโอเคส่วนเรื่องแอนิเมชันงานแอนิเมชันผมอาจจะไม่พูดเยอะกับตัวเองเจอเพราะงานแอนิเมชันก็ไม่ต่างกันเลยครับงานดีเหมือนเดิมงานดีเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นคืองานมันก็ตามมาตรฐานวงการอนิเมะที่ตัว เอ วัน ถามว่าทำสามารถหาตัวเองตรงนี้ได้ได้ดีมากแล้วตามนั้นนะครับผมส่วนเรื่องดีไซน์ตัวละครก็พูดตรงว่าตามที่ผมพูดไว้แหละสิ่งหนึ่งที่ซีรีส์ Working มาโดดเด่นทุกวันนี้ก็คือมันมีการดีไซน์ตัวละครมันมีเอกลักษณ์ตัวละครที่มันนอกจากต่ำทุกคนฉะนั้นซีรีส์นี้ด้านดีไซน์ตัวละครก็ทำให้เห็นว่าเออพอดีไซน์ตัวละครผมวันนี้เรารู้เลยว่าเป็นซีรีส์ Working รายบานนี้นะครับโอเคเอาล่ะส่วนด้านดีไซน์ตัวละครนะครับคนออกแบบคือตัวของอาราจิชินโงะนะครับจากซีรีส์ Working นะครับสามภาคเลยนะไม่นับ Working นะครับ เอส เอ โอ ปอมเปะนะครับผมทีมปวดก็ทำหนังนะครับโอเคส่วนนักพากย์นะครับมีดังนี้นะครับนักพากย์พูดยาวเหมือนเดิมนะโชตะครับฟุกุยามะจุนเปปุระนะครับผมโอชิมิคานะนะครับมาฮิโร่นะครับฟูจิดะซากิครับจุนโอโนโรสุเกะครับฮิโรฮิมินะครับคามิยาฮิโรชินะครับยาจิโร่นะครับฮิตาโมระเอรินะครับเคียโกะครับวาตานาเบะโคมิโกะนะครับอาอินะครับฮิโรชิเอะนะครับเรียวเฮียโกะครับผมทานากะจิโจะนะครับผมนาชุนะนะครับไซโตโมวากะนะครับโคชิเอะนะครับอิโตชิซุกะนะครับอิซึมินะครับอิโยสะยุโกะนะครับคาซึเอะนะครับชิไรชิเรียวโกะครับมายะคาวาสะอากิโกะครับผมอ่ะตัวละครสี่คนมาใหม่ภาคสองโอโตฮารุนะนะครับอิวาโรจุนโกะนะครับผม มิสุกินะครับโทมัสึอารุโกะนะครับโยเออินะครับนากามาระยูจิครับคิริเอะนะครับผมฮิโนซาโตชินะครับก็เรื่องนักพากย์นะครับผมพากย์ได้ดีหมดทุกตัวละครครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยส่วนเพลงเปิดปิดนะครับเพลงเปิดคูลิสโวโดยตัวของ เอซึเมะคานะนะครับซากิและอิรินะครับก็สามสาวหลักใช่ไหมรู้สึกว่าคานะจะเป็นนักพากย์ตัวของใครวะอ๋อไม่ใช่สามสาวหลักวะ <laughs> ใช่ไหมเออนี่คานะจะเป็นปอปุระมีตัวของอ่าซากิไม่พากย์เหรอจะเป็นฮิโรชิจะเป็นตัวของโอรอฮิโรมิเนาะอ่าไม่ใช่ไอ้ใช่วะอ่าเพลงเปิดเองอะคานะเพื่อกับซากิอ่ะก็จะเป็นตัวของปอเบะไมรุแล้วก็เอลิเอลิจะรู้สึกแบบเอลิใครวะ อ่าเอลิก็จะเป็นตัวของยาจิโร่ใช่ไหมส่วนเพลงปิดนะครับผมอิซึโมโนยูริยูนิเลิฟเอ็นพิสนะครับโดยตัวของจุนแล้วก็ฮิโรชิแล้วก็ไดสุเกะนะครับผมก็รับไอสามชายเรานี่แหละส่วนเพลงเพลงเปิดนะผมเลยว่าตามสไตล์ของ Working ก็คือในช่วงก่อนรองสุดท้ายเนี่ยในช่วงก่อนเพลงจบจะมีหัวหน้ามาหัวหน้ามาตี intro องค์ประกอบไม่ครบสามภาคเลยจริงนะครับแต่เพลงเปิดสองผมมองว่าผมชอบอันแรกมากกว่านะของภาคแรกดีเลยครับแต่ภาคสองถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะส่วนเพลงปิดครับผมเพลงปิดนี่สไตล์แนวชายชาตรีแค่ก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนั้นแหละอันเราส่วนด้านของคนสประกอบครับก็คือโมนากานะครับ Working เหมือนเดิมนะครับ A Channel เทพจอมยุ่งเมียโกะนะครับการและชื่อของไม้ต้องสดสนิทตามนั้นสำนักงานปลดก็หลุดโลกต่างโลกได้มาร์ทนะครับ Assassin ไพแล้วก็เนี่ยโตโยต้า หนึ่งจุดหนึ่ง เอ ล่าสุดนะครับโอเคส่วนด้านซอประกอบตรงนี้สำหรับผมนี่มีซอประกอบที่น่าจดจำถึงขั้นมี VTuber อันนี้แบบ VTuber บ้านเราหรือแม้กระทั่งแบบยายูทูบเบอร์บ้านเราใช้ซอประกอบของ Working ไปเลยนะถ้าคุณลองฟังซอประกอบ Working แล้วคุณไปสังเกต VTuber หลายๆคนที่เขาใช้ซอประกอบ Working นะผมคุ้นหูหลายตัวมากก็น่าว่าเป็นซอประกอบที่ดีและน่าจดจำถึงขั้นแบบเหล่ายูทูบเบอร์อะไรต่างไปใช้ซอประกอบ Working กันส่วนใหญ่เลยนะบางทีอ่ะจะใช้แนว Work อะไรเงี้ยแนวแบบเออใช่ work เอไม่ใช่แนว work อะไรวะ walk เออ <laughs> work กับ walk มันเหมือนกันโอเคเอาล่ะครับผมก็มาสู่เวลาของซี Working ภาคสองนะครับ Working ภาคสองเป็นซีรีส์แนว comedy สไลด์นะครับกับเรื่องราวที่ก็คอนเซปต์จากบทสนทนาครับคือเรื่องราวที่พระเอกเรานะครับผมชั้นปีหนึ่งถูกชวนจากเด็กสาวที่ตัวเล็กน่ารักนะครับแต่ว่าเราเป็นรุ่นพี่เขานะแล้วก็ทำให้ตัวของโชตะตัดสินใจรับปากแล้วก็ไปเจอรู้ตัวของเรื่องของร้านอาหารแห่งนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ที่ผมบอกเลยว่าคอนเซปต์เรื่องราวนี้แทบไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยเพราะว่าการเสนอของมันนี่มันมันก็พูดตรงว่ามันเป็นการเป็นแนว comedy คอมไซสไลด์ยิงมุกไปเรื่อยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Working มันมีการพัฒนาขึ้นนิดหน่อยก็คือด้านของการแบบการเรื่องเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมก็โอเคอะไรก็ด้านโอเคตรงนี้แล้วจริงๆแต่สำหรับผมมองว่า Working กับตัวของซีรีส์นี้มันติดปัญหาที่มันกลายเป็นแนวที่แบบแก้ไม่ได้ของแนว comedy slice คือมันไม่สามารถทำให้เป็นแนวซีรีส์ที่มันมีสีสันได้ดีทุกตอนมันเป็นซีรีส์ที่น่าเบื่อแต่การเสนอมันไม่ได้มีขนาดนั้นการพัฒนาตัวละครผมรู้สึกว่ามันก็เป็นตัวละครที่มาเพื่อยิงมุกอะไรเฉยแต่ว่าตัวละครหลักที่มีการพัฒนาจริงก็มีแค่สองคนสำหรับผมว่ามันไม่ได้มีที่ดีมากพอสำหรับตัว Working ทำให้ซีรีส์นี้มันมีในกว่าในชั้นสำหรับผมมองว่ามันก็ยังไม่ต่างจากภาคแรกเพียงแต่ว่ามันการปูเนื้อเรื่องมันสามารถทำให้ภาคสามมันมีอะไรที่มัน น่าจะจบสมบูรณ์แบบที่ทำได้ดีจริงนะครับเพราะฉะนั้นซี Working สำหรับผมในภาคที่สองนี้ผมให้ หกจุดห้า เท่าเดิมครับตามนั้น หกจุดห้า เต็ม สิบ เท่าเดิมผมไม่เห็นการพัฒนาอะไรที่มันดีมากกว่านี้การยิงมุกอะไรต่างๆผมรู้สึกว่ามันก็ทำได้ดีและน่าสนใจจริงแต่ผมสำหรับผมมองผมรู้สึกว่าเรามันไปภาคสองแล้วมันต้องมีอะไรพัฒนาขึ้นอะไรที่หยอดกันแบบนี้เพียงแต่ว่าเราเห็นคอนเซ็ปต์เดิมเราเห็นเรื่องราวเดิมมันก็เป็นก็ไม่ต่างอะไรมันก็ไม่ต่างอะไรจากใน comedy slice ยุคปัจจุบันนี่แหละที่ก็มันก็เป็นปัญหาจริงนะที่แบบว่ามันไม่มีอะไรที่มากกว่านี้มันไม่มีเรื่องราวอะไรที่มากกว่านี้มันไม่มีอะไรที่แบบทำได้ดีมากกว่านี้ฉะนั้นสอบมองว่าการปูเรื่องราวต่างถึงแม้ผมจะดูเป็นซีรีส์ที่มีค่าเวลามีสีสันได้อะไรก็ตามแต่สำหรับพวกเราที่ผมดูอย่างไรความคิดผมผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้ดีกว่านี้มันจะมีอะไรน่าสนใจกว่านี้แต่การยิงมุกหยอดเรื่องราวเช่นด้านของความโรแมนติกอะไรต่างผมว่าในภาคต่อไปเป็นอะไรที่น่าจะต่อมองอาจารย์ต้องรอดูกันว่าหลังจากนี้เป็นไงแต่ถ้าพวกผมถึงภาคที่สองมันก็ไม่ต่างจากภาคแรกแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรที่มากมายจากภาคแรกเท่าไหร่นะครับตามนั้นแหละโอเคในภาคสองสำหรับผมมองให้คะแนนเท่าเดิมจากภาคแรกนะครับเอาละภาค Working ภาคสองครับผมให้ หกจุดห้า คะแนนถามว่าเหมาะสมไหมเหมาะสมกันโป้งครับแต่แนะนำไหม นี่คือซีรีส์แบบตำนานของแนว comedy slice แนวร้านอาหารอะไรต่างที่ผมก็ยังแนะนำให้ดูนะแล้วก็เป็นแนวที่ ผมว่าถ้าคุณลองดูสักครั้งหนึ่งผมว่านั่นจะเป็นซีรีส์ฆ่าเวลาที่ทำได้ดีจริงนะครับซีรีส์นี้ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้มีในแพลตฟอร์มอื่นฉันผมว่าไม่ผมก็ดูเถื่อนผมรู้สึกว่าไปดูใต้ดินอะไรต่างผมไม่มีปัญหานะถ้ามีลิขสิทธิ์ในไทยสักวันหนึ่งผมว่าก็ลองกลับมาดูสักครั้งหนึ่งแต่ถ้าผมผมก็บอกเลยครับว่านี่คือซีรีส์ที่ผมลองแนะนำให้คุณดูสักครั้งคุณจะรู้ว่าตำนานอนิเมะที่เป็นแนวร้านอาหารเนี่ยที่เป็นซีรีส์สร้างแรงบันดาลใจให้แนวแบบแนวประมาณในช่วงหลังมันเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องไปลองดูกันนะครับโอเค Working นะครับหรือชื่อไทย Working ไปเราเสริมภาคสองครับผมให้ หกจุดห้า คะแนนเต็มสิบครับโอเคจบแล้วสำหรับการรีวิวส่วนนี้ครับกับรายการเดี๋ยวต่อครับช่วยตามด้วยแล้วก็ขอฝากช่วยนะครับผมการเรื่องหาจะเป็นอย่างนั้นแล้วต้องติดตามชมของเคสด้วยกันพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย